นักการเมือง มีสองรุ่น รุ่นใหญ่ ใกล้เข้าโรง กับรุ่นใหม่ ใกล้จะโกง และก็มีการโกงบ้างแล้วครับ พี่น้องครับประเทศไทยมีนักการเมืองอยู่สองสายพันธุ์สายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์คนรุ่นเก่ากับสายพันธุ์ที่สองสายพันธุ์คนรุ่นใหม่สายพันธุ์คนรุ่นเก่าอยู่กับการเมืองมานานช่ำชองการบ้านการเมืองมานานแต่ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเลยมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็อยู่เป็นเลือกที่จะอยู่แบบไม่เดือดเรื้อนอนใจอะไรจะเกิดอะไรจะแย่กูไม่แก้ขอให้กูได้เป็นฝั่งรัฐบาลขอให้กูได้เป็นนักการเมือง เปรียบเทียบกับนักการเมืองรุ่นใหม่ไอ้คำว่านักการเมืองรุ่นใหม่มันก็เป็นความหวังของประชาชนคิดว่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่ที่จะพัฒนาการเมืองพัฒนาชาติให้เจริญก้าวหน้า กลับเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่ไปร่ำเรียนมาจนมีความรู้สูงกว่าคนอื่นแต่สุดท้ายเอาหลักสูตรการเรียนที่จบมามาใช้หาทางในการเอารัดเอาเปรียบมาใช้ในการโกง มาใช้ในการทำลายชาติเพื่อให้ตัวเองและครอบครัวอยู่ดีและมีความสุขที่สุด เพราะฉะนั้นนักการเมืองทั้งสายพันธุ์เก่าและสายพันธุ์ใหม่ถ้าเป็นนักการเมืองที่ไม่ได้ตั้งใจมาทำงานเพื่อประเทศชาติและบ้านเมืองไม่ได้มีอุดมการณ์ที่แท้จริงที่จะทำประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชนมันจึงเป็นนักการเมืองที่เห็นแก่ตัวมันจึงเป็นนักการเมืองที่เห็นแก่ได้มันจึงเป็นนักการเมืองที่จันไรมันจึงเป็นนักการเมืองที่ขายชาติในประเทศชาติตัวเอง แต่ยังมีนักการเมืองที่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ตั้งอกตั้งใจเข้ามาทำหน้าที่ในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกล้าชนกล้าสู้กล้าแตกหักกับระบอบต่างๆโดยไม่สนใจว่าจะมีผลกระทบจากตัวเองยังไงขอยืนอยู่บนหลักการที่ถูกต้องขอยืนอยู่ท่ามกลางการแก้ปัญหาที่มันเน่าเฟะลุงลังใต้พรมในประเทศไทยมาช้านาน นักการเมืองบางกลุ่ม พ่อก็โกงแม่ก็โกงก็เลยเรียนรู้การโกงมาจากพ่อจากแม่แล้วก็มาสืบทอดการโกงเป็นทายาททางการเมืองสายโกงต่อไป แต่นักการเมืองสมัยใหม่ที่เป็นคนรุ่นใหม่น้ำดีไม่ได้เป็นทายาทใครไม่ได้เป็นลูกใครไม่ได้เป็นที่รักของใครไม่เป็นได้เป็นลูกน้องของกลุ่มนายทุนกลับตั้งอกตั้งใจที่จะสร้างผลงานกลับตั้งอกตั้งใจที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้องกลับตั้งอกตั้งใจที่จะปราบโกงปราบทุจริตคอร์รัปชันในทุกมิติ แต่พี่น้องครับประเทศไทยมันก็คือประเทศไทยครับประชาชนบางคนบางกลุ่มบางพวกไม่เข้าใจในสิ่งที่นักการเมืองเขาทำว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแบบไหนชั่วแบบไหนไม่ชั่วกลับไปสนับสนุนและส่งเสริมให้นักการเมืองชั่วมีโอกาสได้มีอำนาจสืบทอดเจตนารมณ์ในการโกงต่อไปโกงแล้วโกงเล่า